สองแก้วน้ำ
สับไป จับชนแก้วเลย
เอาชี้สักหน่อย
เฮ้ย เติมรสชาติเติมรสชาติ
เฮ้ยไม่เฮ้ยไม่
ไป
ไม่เติมรสชาติแต่ก็ยัง12อยู่
จะหอมไปเหรอ เอานับนะหนึ่ง
เอามือออกเชี่ยวจริงว่ะ น้ำ
โอ้ยใจเย็นDK มาก่อนว่ะ
น้ำ
เฮ้ยหมอกันไม่มีปัญหา
ยังไม่เมาก็เอาให้เมานะน้อง
เฮ้ยสาม ได้ ได้ เฮ้ยได้ เอได้ ผมเองผมต้องให้ แต่ กิน10 แก้วก่อนผมกับพี่กินแล้วมึงกิน10 แก้วก่อน
เห็นเลยนะ
นี่เขากินแล้ว
โอ้หายป่วยเลย
แก้ว
หายป่วยเลย
คุย10 แก้วแล้ว เอาเปล่า เอาเปล่า
23เลย23เลย
เออกินกูไม่กินไปแล้ว10 แก้ว
3ก่อนไม่เหลือ10 แก้วก็มึง
เออกิน10 แก้วก่อนแล้วกิน10 แก้ว13 แก้ว
อ๋ออย่ารอมันไม่เห็นเลยแก้วอ่ะ
ได้ กินได้
มันกินจริงมันกินจริง
ไอ้ยกผมไปฟิวชั่นไหม จังหวะนี้ฟิวชั่นแตกเชื่อดิไปถึงอ่ะเรียบร้อยระเบิดอ่ะ เขาไม่เข้าอีกแล้วเชื่อดิ ไปจังหวะเนี้ย โอตรงโรตี้ตกโอ้ย
นี่ไม่ใช่13เหรียญ
แล้วแต่เลือกใครก็ได้
ต่อไปก็พี่ เมาเหล้าถึงเช้า come on ที่เบ็ดเสร็จ let's bounce come on กูจะทำให้มึงเห็นจะไม่ได้กูเหยียดเหยียดแพ้ว come on ใครๆก็รู้กูไม่ค่อยเมาแต่วันนี้ขอเอาสักรอบใครไม่ไหวเริ่มคืนไส้มันก็รีบ go out the door now on the floor now ไม่มีคำว่าพอแล้วสติสัมปชัญญะไม่เคยดี so everybody just roll in a roll in the เยี่ยมเยี่ยมเซ็กชิดแต่พวกกู go gorilla go gorilla เจ็บก็แห้งแต่ก็พอไม่เข็ดไม่หลับเพราะเดี๋ยวสักพักก็สับแบล็คพอตื่นเช้าก็มีอาการงึกงึกงักงักเจ็บไม่จับมันขาหมูแต่กูยึกยักยึกยักพอเริ่มจะมองขาลูกก็ใจแล้วพี่เริ่มเมารู้สึกหน้าตาจะกลายเป็นผู้ต้องหาบนลิ้นเหล้ามันอยู่ที่บ้านสบายกว่าไม่อยากเสี่ยงก็โดนเป่ายังไม่เมาก็เอาให้เมานะน้องแดกเหล้าจนท้องร้องจากหัวค่ำ to the morning ก็คืนนี้เราจะคนมาฉลองเมาไม่เมาก็ช่วยกันร้องเอาให้พร้อมและตะโกนสิว่าเมาเละมาเมาเละ
เมาเละมาเมาเละ
ถ้ายังไม่เมาก็เอาให้เมาตะโกนว่าเมาเละ มาเมาเละ
เมาเละมาเมาเละมาเมาเละ
แดกเหล้ากันทุกวันกับผักพวกจากศุกร์ถึงเสาร์คำเย็นวันจันทร์ก็ยัง Still we don't give a fuck เดิมตำรวจไปนั่งในโรงพักตอนโดนจับก็ยัง แดกเหล้ากันทุกวันกับผักพวกจากศุกร์ถึงเสาร์คำเย็นวันจันทร์ก็ยัง Still we don't give a fuck เดิมตำรวจไปนั่งในโรงพักตอนโดนจับก็ยัง
เราเต็มท้องกูมีคนเต็มปอดจันทร์ถึงอาทิตย์พวกกูเมากันตลอดแดกเป็นลิตรกู